ที่รัก ผมก็หาคุณตั้งนานอ่ะอยู่นี่นี่เอง
คุณทำอะไรเนี่ยที่ลงที่รักอะไรกัน
ใจเย็นคุณ มีโรคจิตตามคุณมาข้างหลังอ่ะ
จริงด้วยอ่ะทำยังไงดี
เดี๋ยวผมไปส่งคุณกลับบ้านเอง กลับกันเถอะที่รัก
ค่ะ
โถ่เว้ย คุณ ผมว่าให้ผมไปส่งกลับบ้านดีกว่านะ เดี๋ยวถ้าเกิดไอ้โรคจิตนั้นตามมาอีกอ่ะ มันจะแย่เอา
ฉันไม่เข้าใจอ่ะทำไมมันถึงเดินตามฉันล่ะคะ
ผมเห็นในข่าวนะช่วงเนี้ยเห็นว่าโจรโรคจิตอะออกอาละวาดเต็มเลย ดีไม่ดีนะไอ้คนที่ตามคุณมาเมื่อกี้ อาจจะเป็นคนเดียวกันในข่าวก็ได้
น่ากลัวจังเลยค่ะ แต่ว่าถ้าฉันจะให้คุณไปส่งฉันกลับบ้าน ฉันก็เกรงใจอ่ะ เดี๋ยวฉันเรียกรถก็ได้ค่ะ คุณแค่อยู่เป็นเพื่อนฉันก็พอ
ไม่ต้องเกรงใจหรอกครับ ผมพร้อมที่จะไปส่งคุณ ผมจะได้สบายใจด้วยว่า คุณถึงบ้านอย่างปลอดภัย ไปกันเลยครับ
เฮ้ย ทำไมไอ้ผู้ชายคนนี้น่าคุ้นๆวะ ช่วงนี้มีข่าวอะไรบ้างวะ โซ เฮ้ย หมายจับ เฮ้ย มีทั้ง call center มีทั้งอะไรเยอะแยะวะเนี่ยทำไมมันน่ากลัวขนาดนี้วะ แล้วกูจะรอดปะวะเนี่ย เฮ้ย ต้องเป็นไอ้ผู้ชายที่อยู่ในข่าวแน่ๆเลย ไงดีวะ
ถึงแล้วล่ะครับ เชิญครับ
เอ่อ คุณคะ ฉันต้องขึ้นรถคันนี้เหรอคะ ไม่ใช่รถส่วนตัวเหรอ
ใช่ครับ คือรถตู้นี่แหละครับ ไม่ต้องกลัวหรอกนะครับ
เออคุณคะ เดี๋ยวฉันเรียกรถก็ได้ค่ะ
จะรีบไปไหนล่ะ
โอ๊ย โอ๊ย นี่พวกแกสองคนรู้จักกันเหรอ
ฮัลโหลคุณตำรวจครับ แจ้งความครับ ตอนนี้อยู่ที่
ก็เออสีโง่
ช่วยด้วย
หุบปากเดี๋ยวนี้นะ ถ้าไม่อยากเจ็บตัวแล้วก็
ก่อนแล้วกัน
ดิ้นแล้วเข้าไปในรถไป
เอ้ยคุณครับ ผมเห็นรถคุณเปิดไฟทิ้งไว้อยู่ครับ
เฮ้ยคุณบ้านะอยู่ดีรถผมมันจะไปเปิดไฟทิ้งไว้ได้ไงมันเปิดเหรอ
มึงก็แหละเปิดไว้ใช่ไหม
ใช่กู
มึงรีบไปดูนะ เสียเวลาหมด อะไรวะ ให้ไปดูไฟหน้ารถทำไมมันนานจังวะ เสียเวลาเด็กไปส่งหมด ฮะจริง โอ๊ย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 
ไฟมันก็ไม่ได้เปิดไว้นี่หว่าโคตรเสียเวลาเลยเพื่อ๊น
โอ ยตากูโอ๊ย
เฮ้ยเป็นไรวะน็อตเป็นไรเนี่ย
แสบตา
เอาแล้วผู้หญิงคนเมื่อกี้หายไปไหนเนี่ย
กูไม่รู้
เดี๋ยวเสียเรื่องแล้วไง
โอ๊ย มึงช่วยกูก่อน
ช่วยอะไรมันก็ขึ้นไปนั่งรถนี่
โอ๊ย
ยี่มึงเห็นไหมมันวิ่งไปไหนอะ
ไม่รู้กูไม่เห็นโอ๊ย
คุณครับ ปลอดภัยแล้วนะครับ
ขอบคุณคุณมากเลยนะคะ ถ้าไม่ได้คุณช่วยไว้ฉันไม่รู้เลยค่ะว่าฉันจะเป็นยังไงบ้างอะ
ด้วยความยินดีครับ คราวหน้าคราวหลังอ่ะคุณต้องระวังตัวให้มากกว่านี้นะครับสมัยนี้มันอันตราย ไปไหนมาไหนก็อย่าไปคนเดียวล่ะ
ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ
อ๋อแต่คุณไม่ต้องห่วงนะครับเมื่อกี้ผมโทรแจ้งตำรวจไปแล้วล่ะ